สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่นะคะ
เดี๋ยวลองขอฝากเอาเสียงด้วยเลย
คุณแม่จะทำเมนูกะหล่ำผัดน้ำปลา ดู
ยัง
ยัง
อุ้ยแล้วเหรอแม่เดี๋ยว
ขอเรียกแขกก่อน
ยัง
เดี๋ยว
ขั้นแรกนะคะ เราต้องเปิดไฟแรงมาก แล้วเราก็เราต้องให้กระทะร้อน มากๆ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็อย่าลอกเลียนแบบก็ดีนะ เพราะไม่ต้องผัดเหมือนแม่ก็ได้นะ มันจะ
แม่จะบอกเราเราบอกนะปูยังไม่ได้เริ่มถ่าย
นี่เราใช้น้ำมันรำข้าว
ยัง
นะ ดูมีสุขดูดีมีสุขภาพ
ที่
rice brand oil โอเค คุณแม่ คุณแม่พร้อมแล้วบอก กระหล่ำเราก็หั่นไว้นะคะ ก็แช่น้ำไว้ด้วยเนาะ มันจะได้สดๆหน่อยนะ ดูลีลาเยอะเหลือเกิน คุณป้าค่ะ เปิดไฟไว้นะคะ ณ จุดนี้
ไฟแรง
ต้องแรงมากเลยใช่ไหมคะคุณแม่
แรง
ๆค่ะ
นะคะใครอยู่คอนโดก็ระวังนิดนึงนะคะ
ต้องไฟแรง ถ้าอยู่คอนโดไม่ได้นะคะ
สัญญาณจะดังทั้งตึกเลยค่ะ
อันตราย โอ้ยทำไมเอากล่องน้อยจังล่ะคะ
ไม่กล่องนั่นคือให้แม่ไว้แล้วมันเอาหม้อกลับ
หม้อกลับ
อายนะเนี่ยออก YouTube ด้วยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวน้องจะเอาลง YouTube ด้วยนะ
เราจะเห็นกระเจียว
กินแล้วห่อ
วันนี้ วันนี้เรามีเมนู มีแกงอ่อมนะคะ แล้วก็มีฟักทองแกงบวช
ฟักทองแกงบัว
เราไม่กินอย่างเดียวค่ะเราห่อด้วย
อ่า แล้วก็มีส้มตำนี่ส้มตำตำเอง
มีส้มตำตำเองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ตำนะ
อันนี้คือเป็นการกินข้าวที่บ้านธรรมดาธรรมดา ในวันพักผ่อน
เอายังแม่ยัง
สังเกตว่าจะมีควันพวยพุ่งขึ้นมานะคะ มันต้องร้อนจัด
แม่รอดูไฟพุ่งอีกแล้วเนี่ย
ใช่ ยังไม่เอานะ แม่บอกยังไม่เอา
โอ้โหยังอีกอ่ะคิดดูอ่ะ
แกคิดดูแล้วไฟจะ
ต้อง
วอร์มกัน
พุ่งขนาดไหน
ต้องแบบว่า
จนแก๊สหมดอ่ะ
กรุณาเปลี่ยนแก๊สถังใหม่
เออ
ก่อนจะทำเมนูนี้
ไฟมันต้องแรงขนาดนี้เลยเหรอคะคุณแม่มันจะลงไปไหมไหมคะ
คุณแม่มันแรงมากนะ
เฮ้ยเนี่ยแหละมันเริ่มแบบแป๊บแป๊บแป๊บเสร็จ
เนาะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่อย่าพึ่ง
เฮ้ย เอา
เอายังเอายัง
เอาเอาเอา
พอแม่เองบอกอย่าพึ่ง
เอายัง
เออเอาละ นี่แค่วอร์มกระทะก็จะหมดคลิปแล้วนะแม่
นี่เราเริ่มเราเพิ่งเริ่มต้น
โอ้ พวกเธอหลอกแม่ฉัน
ใหม่เนี่ย
เธอหลอกให้แม่ฉันเล่นไฟ แม่ฉันคิ้วไหม้หมดแล้ว
โอ้
เราก็เอากระหล่ำใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ผัดผัดผัดนะ
โอ้ไฟลุกเลยอะ
เราต้องผัดจนกระหล่ำมัน
สลดสลดผัดจนกว่าผักจะยุบ
แบนใช่ อ่าจนกว่าผักจะยุบเพราะกระหล่ำมันเป็นผักที่ค่อนข้าง
ค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลา
เออ ผัดไปเรื่อยๆ นานอยู่นะ โอ้โห อันนี้โหดมาก
โอ้น่ากินอ่ะ
อืม รอบหนึ่ง
ดูเสียงดูเสียง เสียงแบบผ่าแสงมาก
คนอึ้งไป
ถ้าไฟไม่แรงนะมันก็ผักมันก็จะไม่อร่อยมันจะไม่กรอบ
อื
ไฟแรงแล้วทำให้ผักกรอบ
ม เออ
เข้าใจไหมคะ
กรอบ
ไม่อ๋อไม่งั้นมันจะเละๆเนาะเหมือนต้มเนาะแม่เนาะอืม ปุปักปุปัก
เริ่มมาเสียงอะที่ว่า
ช่างภาพระวังนะคะ
น่ากินด้วย
เราก็ใส่น้ำน้ำปลาที่เราเตรียมเอาไว้เนาะเป็นน้ำปลาที่
เสียโทรมาทำไมตอนนี้
เป็นน้ำปลาที่ผสม
ฮัลโหล
น้ำปลาผสมอะไรอ่ะ
ผสมน้ำตาลเล็กน้อย
ผสมน้ำตาลอ๋อให้ออกรสชาติหวานนิดนึง
อืม หวานนิดนึงถูกแค่นั้นเอง
คือไม่ คือคือไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำตาลต่างหากเอาน้ำตาลลงไปผสมกับน้ำปลาก่อนใส่ลงไป
ใช่ใช่คนคนคน ถูก ใช่แล้วเนี่ยค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยพอมันสลดแล้วเราก็เลิกเลย
ซอสอะซอสซอสแม่ไม่ใส่เหรอไม่ใส่ซอสอะไรเลยเหรอคะ
ไม่ใส่ มันชื่อว่าอะไรคะ ชื่ออะไรคะ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
น้ำปลา
ถูกจะมาใส่ซอสทำไมไม่ต้องใส่
อ๋อ
โอ้เสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล
เสร็จแล้ว
้ว
เย
เย้
้
ไปกินกระทะ
โอ้โห จบ